สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยว ICELAND นะคะ ก็ใน plan เราจะไปทั้งหมด สี่ วัน สาม คืนนะคะ ก็เริ่มไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราถึงวันที่ หนึ่ง กุมภาเราก็จะกลับมาที่ลอนดอน อันนี้ถือว่าเป็นทริปแรกของปี สองพันยี่สิบห้า เลยนะคะ เราจะนั่ง EasyJet ไปนะคะ จากลอนดอน Gatwick Airport นะคะ ที่ North Terminal แล้วก็จะไปลงที่ เค อี เอฟ Reykjavik Airport ของ ICELAND นะคะ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของ ICELAND นั่นเองนะคะ เมือง Reykjavik ค่ะ ตอนนี้เหนือน่านฟ้าของลอนดอนแกตวิกของเรานะคะ ทุกคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะนี่เมืองไทยหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ มันก็จะมีความคล้ายๆกันนะนะคะ เขียวชอุ่มเลย นั่งไปสักพักหนึ่งค่ะ เราเข้าสู่เขตดินแดนของ ICELAND land แห่งน้ำแข็งแล้วนะคะ นี่เลย signature นะคะ อุณหภูมิก็เริ่มเย็นขึ้นแล้วก็ landing อย่างปลอดภัยในเวลา สาม ชั่วโมง สิบ นาทีนะคะ แล้วเราก็มาถึงที่ เค อี เอฟ Airport อย่างสวัสดิภาพ ต้องขอบคุณกัปตันค่ะ
ตอนนี้เราก็ landing มาถึง ICELAND แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปต่อที่ Flybus หรือว่า bus ที่จะไปที่เรคจาวิกกันนะคะ ประมาณอีกสักประมาณ ห้าสิบ นาทีเนาะ โอเคไปดูกันว่า bus อยู่ตรงไหนค่ะ
วันนี้แถวตมเข้าเมืองนะคะ ไม่ค่อยยาวนะคะ ก็ใช้เวลาไม่นานค่ะ แล้วก็ทางออกประตูตรงนี้นะคะ เราจะไปขึ้น Flybus กันนะคะ ก่อนจะออกประตูตรงนี้เราจะเจอป้ายใหญ่ๆเลยนะคะ ที่เขียน Welcome to Iceland นั่นหมายความว่าเราถึงดินแดนแห่งน้ำแข็งแล้วค่ะ ICELAND
มาซื้อตั๋ว Flybus ที่นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่ซื้อตั๋ว Flybus นะคะ ที่จะไปจาก airport ไปที่เรคจาวิกนะคะ ก็จะมีแบบซื้อกับเจ้าหน้าที่ก็มีหรือว่า อันนี้ก็จะเป็นรอคิวต่างๆ นานานะคะ ซื้อเองได้ เราออกมานะคะ ประตูนี้เนาะมารอรถก็จะเจอแบบหุ่นรูปปั้นแบบ น้องไม่ใส่เสื้อผ้า ต้องหนาวแน่ๆเลย เราจะเดินไปที่ Flybus เพื่อที่จะไปเรคจาวิก Center นะคะ บี เอส ไอ นั่นเองเนาะ ตอนนี้ทุกคนมีแต่น้ำแข็งเต็มไปหมดเลย อุณหภูมิลบหนึ่งองศา feel like ลบห้าน่ะค่ะ bus อยู่โน่นเลย เราจะไปตรงนั้นแหละ แล้วก็ได้ ticket มาแล้วก็รอขึ้นเลยนะคะทันนี้แหละ ตอนนี้เราก็จะนั่งไป bus นะคะ ไปที่ บี เอส ไอ Center นะคะ ก็จะใช้เวลาจากที่นี่นะคะ จาก Airport ไปถึง Center ก็ประมาณ สี่สิบห้า นาที
ตอนนี้เราก็มุ่งหน้าเข้าสู่สถานี บี เอส ไอ แล้วนะคะ
ทุกคนมีหิมะล้วนๆเลย เย็นมากๆโอ้โหฟูฟ่องฟูฟ่องเย็น เรากำลังจะเดินไปที่โรงแรมนะคะ จาก บี เอส ไอ Terminal ประมาณ สิบห้า นาที ทุกคนดูระหว่างทางเดิน ก็จะเต็มไปด้วยหิมะทั้งหมดเลย แล้วก็ไม่ค่อยมีเท่าที่สังเกตจะไม่ค่อยมีคนเดินกันนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่ามันเดินค่อนข้างลำบากแล้วก็หนาวมาก ตอนนี้อุณหภูมิน่าจะอยู่ที่ประมาณลบห้าองศาได้ แล้วก็คนดูหิมะนะ รถราบ้านช่องอะไรเงี้ย เนี่ย ทางเดินเราจะเป็นอย่างนี้หมดเลย แล้วก็ รถก็เป็นอย่างนี้ทุกคน มันก็โอเคอยู่ทุกคนแค่ ดีที่ ไม่มีพายุหิมะหรือฝนตกก็ถือว่า ก็ยังพอเดินได้อยู่ จมูกเริ่มแดงแล้วนะคะ ป่ะเดินไปต่อน่าจะอีกสักประมาณ เกือบสิบนาที
เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วง winter นะคะ เราก็จะได้เห็นหิมะฟูๆอย่างนี้เลยสำหรับใครที่จะมาล่าแสงเหนือหรือว่าชอบหิมะอย่างนี้นะคะ แนะนำให้มาช่วงหน้า winter อาจจะลุ้นหน่อยนะคะ ว่าอาจจะมีพายุเข้าหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าชอบหิมะต้องมาค่ะ เรา plan ไว้ว่าเดี๋ยวก่อนกลับลอนดอนนะคะ เราจะกระโดดจุ่มตัวเข้าไปในหิมะฟูๆอย่างนี้เลยนะคะ อยากทำมานานแล้ว
ดูดิทุกคนสวยมาก แล้วเขาประดับไฟด้วยอะ ถึงโรงแรมแล้วคืนนี้นะคะ โอเค เข้าไปกันเลย
พอเช็คอินเรียบร้อยแล้วเราก็ทานมื้อค่ำที่นี่เลยนะคะ จะเป็นอ่า Snap Bistro Bar นะคะ ซึ่งจะอยู่ในโรงแรมนี้เลยค่ะ อาหารถือว่าโอเคเลยค่ะ อร่อยนะ ถ้าให้คะแนนก็ประมาณ สี่ทับห้าละกันค่ะ
กุ้งตัวโตมาก อืม เป็นขนมปังกระเทียมนะคะ เขาจะให้มาสองชิ้นนะคะ อันนี้เป็นมันบด อืม ดี เมนูที่เราสั่งนะคะ ก็เป็นซีฟู้ดเนาะ ก็จะได้กุ้งได้หมึกเยอะอยู่ นี่ไง ชิ้นหมึกใหญ่มาก ดี เป็นเส้นสปาเกตตี้แบนๆนะคะ เป็นซอสมะเขือเทศ แล้วก็มีพาสลีย์ด้วย อร่อย ทุกคนชิ้นเนื้อแบบใหญ่มากดูดิ ใหญ่มากใหญ่มากแล้วแบบนิ่มมาก ตุ๋นอย่างดีเลยอะ อืมเนื้อแบบละลายในปากมาก
ดินเนอร์เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนเดินย่อยค่ะ เพราะตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวจะเดินพาชมเมืองค่ะ ก็จะเจอโบสถ์ใหญ่อย่างนี้เลยเดินแค่ ห้า นาทีก็ถึงแล้วบ้านเมืองเขาสวยจริงๆ ทุกคนเป็นธีมคริสต์มาสอยู่เลย
ค่ะ ตอนนี้เราพาทุกคนมาอยู่ที่โบสถ์อันยิ่งใหญ่ของเล็กยาวิกนะคะ เป็นโบสถ์ที่ตั้งอยู่กลาง center ของเมืองเล็กยาวิกเลยเนาะ ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มกว่าๆใกล้สองทุ่มแล้ว หลังจากที่เราทานดินเนอร์เสร็จเราก็เลยพาทุกคนมาดูตอนกลางคืนกันป่ะเราเดินเข้าไปใกล้ๆกัน มันดีต่อใจมากเลยนะอุ้ยเลื่อน ซ้ำ <laughs> มือมันได้ วับ บุ๋ง
สวัสดีตอนเช้าอีกวันค่ะ วันที่สองนะคะสำหรับ breakfast หรือว่าอาหารเช้าของโรงแรมก็ถือว่าไม่แย่เลยค่ะนะคะ เป็นแพ็กเกจพร้อมกับการเช่าห้องที่นี่ถือว่าดีเลยนะคะ มี smoked salmon อะไรต่างๆที่เราชอบนะคะ โอเค เรามาทานมื้อเช้ากันออกเดินทางไป day trip วันนี้กัน ว่าเราจะพาไปไหนเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบาร์ ผลไม้ต่างๆที่กินกับ ชีสต่างๆด้วยเช่นกัน ถือว่าเป็น breakfast ที่ดีเลยนะทุกคน
สำหรับเช้านี้เราต้องรีบทานแล้วก็รีบไปค่ะ เพราะว่าจุด pick up หรือว่าจุดรับที่จะไป day trip นะคะ ห่างออกไปอีกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ เพราะว่าเราจองนะคะกระชั้นชิดเกินไปก็เลยให้มารับที่ บี เอส ไอ ซึ่งเดินใกล้กว่าไม่ได้เนาะ แล้วอีกอย่างวันนี้ค่ะ พื้นเป็นหิมะก็เลยต้องเผื่อเวลาค่ะ ป่ะไปกัน
สวัสดีเช้าวันที่สองที่ ICELAND ค่ะทุกคน เช้านี้นะคะ อากาศ feel like ติดลบสิบสี่ สิบห้านะคะ แล้วก็เหมือนจะมีฝนตกมากๆนะคะ เรากำลังจะเดินทางไปขึ้นรถบัสที่ day trip นะคะ เดินประมาณ ยี่สิบ กว่านาที ต้านทานกับลมพายุนิดหน่อยค่ะ ไปไปกัน หิมะข้างหน้า โอ้แรงมาก นี่คือแบบ หิมะล้วนๆเลยนะทุกคน มันจะมีสะเก็ดหิมะปลิวมากระแทกหน้าเรา ทุกคนคะ ตอนนี้เรามาถึงจุดแรกแล้วนะคะ ซึ่ง งงมากค่ะ ฉันมาทำอะไรที่นี่ คือไม่รู้ว่าจะต้อง จะต้องเดินไปทางไหน งงมากว่าจะต้องเดินไปทางไหน โอเค งั้นไป shop หากาแฟกินก่อนแล้วค่อยว่ากัน ไป
ใครมาที่นี่ต้องลองลาเต้นะทุกคนมันดีมาก
เนี่ยทุกคนมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
อันนี้เป็นเวลาเก้าโมงเช้านะทุกคนฟ้ายังมืดอยู่เลย แล้วก็ลมแรงมากๆเลยนะคะ
ตาม
สู้ชีวิตสุดๆ เรายังมาลุ้นกันนะคะ จากนักท่องเที่ยวจะกลายเป็นผู้ประสบภัยหรือเปล่า แต่เมื่อมาถึงแล้วนะทุกคนเราจะยอมแพ้ไม่ได้
คนเห็นเราไหม
ด้วยเสียงลมเสียงอะไรเอ่ยอะไรต่างๆนะคะ การอัดคลิปของเราอะไรที่เราพูดไปอ่ะ มันทำให้ไม่ได้ยินหมดเลยทุกคน แต่ก็พยายามมากเนาะโอเค เราก็เลยต้องมาพากย์เสียงทีหลังอย่างเงี้ย เพื่อให้ทุกคนได้ชมวิวอันสวยงามนะคะ ถ้ามาช่วงซัมเมอร์ก็อาจจะสวยไปอีกแบบนะ แต่เราเป็นคนที่ชอบหิมะไง ตั้งใจจะมาดูหิมะเนาะ ก็เลยเลือกมา winter ปะค่ะ ไปดูวิวแล้วก็ลมกัน
จริงๆ ถ้าฟ้าเปิดมันจะสวยมากนะทุกคน เนี่ยมันจะเต็มไปเลย เยอะมาก โอเค ไปขึ้นกันดีกว่า เราลงมาอีกจุดหนึ่งข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นทางเดิน ระหว่าง หลืบเขาอย่างนี้ทุกคนมันสวยมาก ว้าว
บางทีก็งงตัวเองเหมือนกันนะคะว่าต้องการอะไรทำไมต้องมายืนต้านลมอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปจุดอื่นกันต่อค่ะ ไปกันเลย
Of the water. Now the rest of the water coming into the lake comes filtered through the lava fields behind us. Many other schools that have lost their educational purposes. This one I thought
นี่เรามาถึงจุดที่สองแล้วนะคะ ก็คือเกเซอร์นะคะ หรือว่าน้ำพุร้อนนั่นเองเนาะก็อยู่ข้างหลังเรานะคะ เดี๋ยวก็จะพาเดินไปที่โน่นนะคะ มันก็จะมีขึ้น อันนี้เขาเตือนนะคะว่ามันจะร้อนประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย องศาเซลเซียสนะคะ น้ำพุร้อนตัวนี้ เพราะฉะนั้นก็คือพยายามเขาก็เลยต้องมี partition กั้นอย่างนี้เนาะโอเค เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินไปข้างหน้า เป็นแค่จุดเล็กๆนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปดูที่อลังการกว่านี้ ความร้อนของน้ำพุนะคะ จะอยู่ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย องศานะคะ ข้างหน้าตรงนั้นนะคะ ที่เขายืนรอกันจะเป็นจุดน้ำพุที่มันจะพุ่งขึ้นมาสูงๆเนาะเขาก็ยืนรอกันอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปตรงนั้นแหละ
เดี๋ยวเราเดินไปจุดที่เป็นไฮไลท์กันค่ะ
จุดไฮไลท์เลยนะคะ ก็คือบ่อนี้นะคะ นี่
จากข้อมูลน้ำพุนะคะ ทุกๆ สี่ถึงสิบ นาทีค่ะ ก็จะพุ่งขึ้นมาอีกทีหนึ่ง ส่วนความสูงนะคะของตัวน้ำพุก็จะมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ เมตร ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละน้ำพุแต่ละครั้งนะคะ ก็ถ้าเรามาที่นี่เนี่ย การที่เราอยู่สักประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นตัวน้ำพุนี้พุ่งขึ้นนะคะ ก็แบบเล็กบ้างใหญ่บ้างนะคะ ตรงนี้โอเค เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินดูรอบๆค่ะ
Oh my god. Wow.
ตัวไอน้ำจากน้ำพุตรงนี้นะคะ จะบอกทุกคนว่ามันเป็นแก๊สนะคะ จะมีกลิ่นที่ค่อนข้างเหม็นอับมากๆเลยนะคะ ก็จะเหมือนกลิ่นซัลเฟอร์อะค่ะ
แล้วพาทุกคนอบไอ้น้ำ
สำหรับที่นี่นะคะจะถูกใจสายชอบหิมะอย่างเรามากๆเลยนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะมองไปทางไหนหรือจุดไหนนะคะ ก็น่าถ่ายรูปแล้วก็เจอหิมะฟูๆทั้งนั้นเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวพาเดินถ่ายรูปรอบๆกันค่ะ
กี้น้ำพุมันมาทั้งคนนะ คือเปียกกันอย่างนี้เลยอะ
ถือว่าน้ำพุมาถี่มากๆเลยนะคะ ก็จะใหญ่บ้างเล็กบ้างสลับกันไปอย่างที่บอก แล้วก็ซื้อของที่ระลึกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปยังจุดอื่นต่อไปกันค่ะ ในระหว่างทางนะคะ คุณคารินนะคะ ที่เป็นไกด์เขาก็เสนอว่าเขามีเพลงประจำตัวที่คุณแม่เขาสอนค่ะ เขาอยากร้องให้ฟังนะคะ เขาก็ร้องแบบสดๆเลยทุกคนเสียงเพราะมากแล้วก็เข้ากับบรรยากาศหิมะขาวโพลนอย่างนี้มากเลย ฟังแบบเพลินๆกันไปเลยค่ะ
Meðan hallar degi skjótt að mennirnir elska, missa grát og sakna. Thank you, thank you. Don't give me too much confidence.
ว้าว
But uh, I'm also thrown into the waterfall, so yeah.
แล้วก็ต้องขอบคุณ driver สุดเก่งของเราค่ะ ขับรถดีมากเลย
But uh, Iceland in
นี่เรามาจุดที่สามแล้วนะคะของทริปนี้เนาะเราจะไปที่น้ำตกข้างหน้านู้นนะคะ ตอนนี้ลมแรงมากๆเลยเนาะโอเค ไปดูน้ำตกกัน
เราจะเดินตามเขาไปตรงโน้นเลยนะคะ ซึ่งจะเป็นจุดน้ำตกเนาะ อยากจะบอกว่าทุกคนนะคะ ถ้าใครจะมาช่วงนี้ก็คือช่วง winter นอกจากจะลุ้นพายุแล้วนะคะ สภาพอากาศแย่มากๆเลย สักหน่อยฝน สักหน่อยลม สักหน่อยหิมะนะคะ แล้วเย็นมากๆ ขอให้เตรียมตัวให้พร้อม เราโชคดีมากๆเลยค่ะ ที่ทำการบ้านมาดี แล้วก็เตรียมตัวพร้อมนะคะ ก็เลยเอาอยู่วันนี้เที่ยวค่อนข้างสนุกเลย โอเค เดี๋ยวพาทุกคนชมบรรยากาศดีกว่าค่ะ
แรงมาก ที่น้ำตกนะคะเออเดี๋ยวจะขึ้นชื่อให้เพราะว่าอ่านไม่ออกเป็นน้ำตกที่ใหญ่แล้วก็สวยมากนะคะ แต่ตอนนี้ลมแรงมากเราไม่สามารถเข้าไปใกล้ๆได้นะ นู่นนะคะ เป็นน้ำแข็งหมดเลย
คุณไกด์บอกว่าจุดนี้นะคะ ต้องกินฮอตช็อกโกแลตนะคะ แต่สำหรับเราเราคิดว่าโอ้ยหวานตัดขามากๆเลยล่ะค่ะ แต่ก็เอาวะ และแน่นอนค่ะสำหรับเด็กที่ชอบหิมะไม่เคยเจอหิมะนะคะ เห็นก็จะดีดๆนิดนึงเนาะ แต่จากดีดดิ้ง happy ไม่เท่าไหร่ค่ะ ต้องกลายเป็นผู้ประสบภัยซะงั้น
นี้กลายเป็นผู้ประสบภัยของแท้แล้วเนอะทุกคนคือจะกลับแต่ว่าตอนนี้ประมาณบ่ายสองบ่ายสามค่ะ แล้วพายุหิมะเข้าเนาะมันก็เลยถนนปิดแล้วเขาแจ้งว่าน่าจะห้าโมงเย็นนะทุกคนมันถึงจะเปิดถนนอีกทีถึงจะได้กลับเข้าในเมืองนะคะ ก็รออีกสองชั่วโมงเนาะว่ากันไป สภาพ รออีกสองชั่วโมงค่ะ ไปกินกาแฟรอปะ
เย้ในที่สุดก็ถึงเวลาเดินทางกลับเรคยาวิกได้แล้วนะคะ แล้วก็จะเป็น part two ที่เราจะต้องมาลุ้นว่าสภาพอากาศจะดีขึ้นไหม แล้วเราจะได้ไปล่าแสงเหนือกันหรือเปล่าในช่วง part two ค่ะ แต่ณตอนนี้อัปเดตก็คือคุณไกด์เขาบอกว่าก็ยังไม่ได้cancel นะคะ ยังมีโอกาสที่จะได้ไปดูแสงเหนือ ใคร plan จะขับรถเองช่วงนี้ให้ระวังให้มากๆเลยนะคะ อย่างที่เห็น และหลังจากนั้นค่ะบัสก็จะมาส่งเราในเมืองจุดที่ใกล้ที่พักของเราที่สุดนะคะ เราก็แวะโบสถ์อีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วหลังจากนี้ก็เดี๋ยวจะมีเวลาพักประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก่อนที่จะไป part two ที่จะไปล่าแสงเหนือ แล้วก็ไปขึ้นรถที่เดิมกันนะคะ ตอนนี้ก็หกโมงเย็นพอดีค่ะ ได้เวลาอาหารค่ำเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปที่ร้านครัวไทยกันค่ะ ข้างๆโรงแรมบอกได้เลยว่าน่าทานมากๆ
มื้อเย็นของเรานะคะ กินที่ร้านครัวไทย นี่เป็นไก่สะเต๊ะนะคะ อืม ผัดไทยนะคะ ผัดไทยที่นี่มีพริกขั่วพริกป่นแล้วก็ให้เติมได้ด้วยนะคะ อืม เยี่ยมมาก
ตอนนี้เรากลับมาที่ห้องก่อนนะคะ เดี๋ยวรอสักประมาณสองทุ่มค่ะ เราก็จะไปรอขึ้นรถเพื่อจะไปล่าแสงเหนือกันนะคะ นั่งรอเวลาแล้วก็ให้ทางโรงแรมเขาเรียกแท็กซี่ให้ ขอให้เราได้เจอแสงเหนือสวยๆจริงนะ ขอร้องจะได้เก็บภาพสวยๆมาฝากทุกคนค่ะ
ตอนนี้เราก็ขึ้นแท็กซี่เพื่อที่จะไป bus hotel เพื่อไปล่าแสงเหนือกัน
ตอนนี้เรามาถึงจุดที่จะดูแสงเหนือแล้วนะคะ ก็มาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะโชคดีไหม ไปกัน
เราใช้เวลาการเดินทางจากจุด pick up มาถึงจุดนี้ที่จะดูแสงเหนือนะคะ ประมาณ ห้าสิบ นาทีค่ะ ก็มาถึงประมาณสามทุ่มนิดๆ พอมาถึงสามทุ่มสี่สิบค่ะ น้องออโรราหรือว่าน้องแสงเหนือก็เริ่มแบบให้เราเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้น้องกำลัง move อยู่นะคะ ถ้ามองด้วยตาเปล่าจะเห็นเป็นแค่แสงสีขาวเคลื่อนที่ แต่พอผ่านหน้าจอมือถือหรือว่ากล้องค่ะ น้องถึงจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวแบบนี้ แล้วก็บางจุดนะคะ ตามรูปต่างๆนะคะ ก็จะเห็นเป็นสีชมพู สีแดงสวยมากๆเลยค่ะทุกคน จะบอกว่าถ้าใครตั้งใจจะมาล่าแสงเหนือนะคะ หรือแสงออโรรา Northern Light นะคะ ให้ทุกคนเตรียมค่ะ ตั้งกล้องมาค่ะ ยิ่งนิ่งเท่าไหร่ก็จะได้แสงที่สวยมากเท่านั้นนะคะ แต่สำหรับเราวันนี้แค่นี้เราก็ปลื้มปริ่มใจจนน้ำตาคลอแล้วค่ะทุกคน แต้มบุญได้ทำงานแล้ว ครั้งแรกของเราถือว่าประสบความสำเร็จค่ะ
Also for people that were picked up at bus stop thirteen.
ห้าทุ่มเกือบเที่ยงคืนนะคะ ก็ทางทัวร์เขาก็จะมาส่งเราในจุดที่เราเดินทางกลับ hotel ได้สะดวกค่ะ
วันนี้ก็กำลังจะเดินกลับ hotel นะคะ เพราะว่า กลับมาจากไปล่าแสงเหนือมาแล้วนะคะ ระหว่างทางเดินก็จะเจอกับ โบสถ์ใหญ่อย่างนี้ โอเค ตอนนี้เราก็กลับมาถึงห้องแล้วนะคะ ก็ ไปล่าแสงเหนือมาก็เป็นคนหมาน สองพันยี่สิบห้า นะคะ ต้อนรับทริปแรกของปี สองพันยี่สิบห้า แล้วก็ mission complete ค่ะ แล้วก็กลับมากินมาม่าก่อนนอน ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนกว่าๆเนาะ ก็ สบายใจ กินอะไรก็อร่อย บ๊ายบาย good night.
สวัสดีตอนเช้าวันที่สามนะคะ ก็ตื่นขึ้นมาทานอาหารเช้านะคะแล้วก็มาดูเพราะว่าวันนี้โดนทริป cancel ไปค่ะ เพราะว่าพายุเข้าที่จริงอ่ะเราจะไปเส้น South Coast นะคะ ซึ่งจะมีแบบ Black Beach อะไรต่างๆเนาะก็โดน cancel ไปก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็เปลี่ยน plan เป็นเดินเล่นแถวแถวเมืองเรคยาวิกนะคะ เป็นเมืองที่น่ารักเหมือนกัน วันนี้อุณหภูมินะคะ เนื่องจากเขาแจ้งว่ามีพายุเข้าอุณหภูมิก็ feel like ก็จะไม่ต่ำกว่าลบสิบถึงลบสิบห้าองศาเหมือนกัน แต่ที่แย่ก็คือก็อาจจะมีฝนนะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนเดิมค่ะ ก็ต้องแต่งตัวให้ต้อนรับพายุหิมะแล้วก็รับฝนเป็นอย่างดี ซึ่ง Outfit of the Day ของเราวันนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ ป่ะพร้อมแล้วออกไปตะลุยเมืองเรคยาวิกที่น่ารักกันค่ะ
สวัสดีตอนเช้าไม่ใช่ตอนเช้าค่ะ เที่ยงแล้วจะบ่ายแล้ว วันที่สามที่ เรคยาวิกไอซ์แลนด์นะคะ จริงๆวันนี้เราจะต้องมี day trip ไปตั้งแต่เก้าโมงเช้านะคะ ไปที่ South Coast นะคะ แต่ว่าเขา cancel เพราะว่าสภาพอากาศมันไม่ดีมีพายุเข้ามาเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยน plan นะคะ วันนี้เราก็จะเดินรอบเมืองเรคยาวิกนะคะ เดี๋ยวจะไปโบสถ์นะคะ ที่เป็นโบสถ์ใหญ่ๆเนาะประจำเมืองเลย แล้วก็เดี๋ยวจะไปที่อื่นต่อ โอเคไปกันเลย ตอนนี้เวลาบ่ายโมงยี่สิบนะคะ เราก็อากาศไม่เป็นใจเลยทุกคนแบบฝนตกแล้วก็ลมแรงมากข้างนอกเราก็เลยแวะนะคะร้านนี้ก่อน อ่านยังไงก็ไม่รู้ K O L นะคะ น่าจะภาษาเราไม่แน่ใจนะโคยเดลีอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละเออถ้าออก อะไรที่มันไม่สุภาพก็ต้องขออภัยนะคะ อันนี้จะเป็น hot latte นะคะ oat milk ตอนนี้ลมแรงมากเลยนะคะทุกคน ปิวแบบ แข็งปิวอะ ทุกคนต้องแบบเข้าไปในโบสถ์ ทุกคนตอนนี้พายุเข้าจริงจังมาก แล้วก็ ลมแรงมากดูดิ มันแรงแบบ แรงแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปในโบสถ์ข้างใน ไม่ได้ โอเคไปกัน ทุกคน เลิศมากค่ะ ไปเข้าไปในโบสถ์กัน ตอนนี้เราเข้ามาในโบสถ์แล้วนะคะ ห้ามส่งเสียงดังเนาะก็จะส่วนใหญ่ทุกคนก็จะเข้ามาแล้วก็ เงียบๆกันแล้วก็ หลบพายุกันค่ะ ก็มีมา ถ่ายพรีเวดดิ้งกันด้วย
คิดว่าตอนนี้พายุก็น่าจะแบบซาซาลงนิดนึงแล้ว เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเดินเล่นข้างนอกกัน
เมืองเขาแบบน่ารักทุกที่เลยทุกคนดูดิ เป็นเมืองเล็กๆ แล้วแบบน่ารักมาก
อยากจะบอกทุกคนว่านะคะ ถ้าใครมาที่เรคยาวิกค่ะ ตรงหน้าโบสถ์ใหญ่ตรงนี้จะมีชิงช้าให้นั่งเล่นอยู่นะคะ อย่าลืมแวะมาถ่ายรูปกันนะ บอกเลยว่าสวยมาก จากนั้นจะพาทุกคนเดินมายังแลนด์มาร์กอีกจุดหนึ่งของเมืองเรคยาวิกค่ะ ก็คือ The Sun Voyager เดี๋ยวยังไงจะขึ้นชื่อให้นะคะ จะได้ตามรอยไปถูกสำหรับเมื่อคืนแล้วก็วันนี้ค่ะ พายุเข้าหนักเลยนะคะทำให้หนองหิมะกลายเป็นน้ำแข็งหมดเลยพื้นจะค่อนข้างลื่น เราก็เลยไม่สามารถพาทุกคนเข้าไปดูใกล้ๆได้ แต่ขอบอกได้เลยว่าที่นี่สวยมากและคุณค่าแห่งการเดินมาค่ะ โดยเฉพาะช่วงพระอาทิตย์ตกดินสวยมาก เมืองเรคยาวิกน่ารักมากเลยนะคะ ขนาดหัวต่อน้ำยังน่ารักเลยทุกคน
มันเย็นจนเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะ อันนี้คือที่หลังคานะ อันนี้คือน้ำแข็งหมดเลย แล้วก็อันตรายมาก ทุกคนดูเศษน้ำแข็งที่มันตกลงมาเนี่ย นี่คือเศษน้ำแข็งที่ตกลงมานะ โดนหัวคือแตกอะ่ะทางเขาน่ารักจริงนะ มีกราฟฟิตงกราฟฟิตี้อะไรอย่างเงี้ยแบบเยอะมาก ไม่ไหวจริงๆค่ะทุกคน ไม่สามารถที่จะไปต่อที่อื่นได้แล้ว คือน่าจะมาช่วง summer หรืออะไรอย่างเงี้ยที่ฝนน้อยกว่านี้ winter นิดนึง เมืองน่ารักมาก การันตีว่าเป็นเมืองที่น่ารักมาก น่ารักทุกซอย น่าเดินทุกซอยเลยอะค่ะ แต่เราไม่สามารถแบบเก็บให้หมดได้จริงๆเนาะ ถ้ามีโอกาสแนะนำว่าให้ทุกคนมา
เราพาทุกคนมาหลบฝนหลบพายุกัน แล้วก็ทานข้าวมื้อเที่ยงมื้อบ่ายกันนะคะ ที่ร้านครัวไทยเจ้าเดิมค่ะ บอกได้เลยว่ามีแต่เมนูอร่อยสำหรับเมนูที่เราสั่งวันนี้ก็จะมีข้าวผัดปอเปียะแล้วก็โป๊ะแตกปลาค่ะ
สำหรับเที่ยงนะคะ วันที่สามไม่สี่บ่ายแล้วนะคะ แล้วก็มาฝากท้องที่ร้านอาหารไทยนะคะ ร้านครัวไทยเหมือนเดิมค่ะทุกคน แล้วก็ที่นี่นะคะปลาขึ้นชื่อเนาะจำชื่อไม่ได้เมื่อกี้เขาเรียกว่าปลาอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะเขาก็แนะนำเรา ชิ้นปลาใหญ่มากนะคะโอ้แตกดูดิ เดี๋ยวค่อยถามอีกทีว่าชื่อปลาอะไรนะคะ เมื่อกี้เขาบอกแล้วแหละแต่จำไม่ได้ ดูดีน่ากินมาก อืมแล้วอร่อย รสชาติดีนะคะสำหรับใครที่มาเรคยาวิกนะคะ ก็ที่ครัวไทยนะคะ แนะนำจะเป็นข้าวผัดหมูนะคะ ชิ้นหมูใหญ่มาก จริงๆ เมื่อวานก็มาทานที่นี่แล้วนะคะ แล้วก็ portion portion อาหารใหญ่มากเหมือนกันนะคะ ก็คือสามารถแบ่งทานได้สองคนเลย ส่วนอันนี้จะเป็นเปาะเปี๊ยะนะคะ หรือว่า spring roll เนาะแล้วก็ให้มากับน้ำจิ้มหวานค่ะ
อันนี้จะเป็นร้าน gift shop นะคะ ก็จะขายพวกเสื้อผ้าพวกอะไรที่เป็นไอซ์แลนด์เนาะ ของที่ระลึกอะไรต่างๆ มากมาย เครื่องประดับก็มี น่ารัก ส่วนเราก็เอา pin นี้ไปค่ะ มีเกลือด้วยนะทุกคน อันนี้บลูเบอร์รี่ เดรสลาวา grey lava โอ้มีเกลือเยอะมาก ๆ เลยอ่ะ
สวัสดีตอนเช้า วันที่สี่ที่ไอซ์แลนด์ค่ะทุกคน วันนี้น่าจะเดินทางกลับแล้วนะคะ พายุน่าจะไม่มีแล้ว flight ก็น่าจะบินปกติค่ะ เพราะพายุนิ่งแล้วก็ข้างนอกน้ำแข็งก็ ละลายหมดแล้วเนาะก็เดี๋ยวจะเตรียมตัว เดินทางกลับลอนดอนกันค่ะไป
ก่อนกลับลอนดอนนะคะ เราก็แวะร้านคอยเจ้าประจำของเรานะคะ ดื่มกาแฟกันนิดนึง แล้วพอเดินออกมาเจอน้องหมาน่ารักมากๆเลยค่ะ
เอาไหม
น่าเอ็นดูมากเลยยืนหนาวนะคะ
Please
อยู่คนเดียวเพราะว่าเขาไม่ให้เข้า shop
Hello.
ก่อนจะไปที่ บี เอส ไอ Terminal นะคะ เพื่อที่จะต่อ Fly Bus ไปยัง เค อี เอฟ Airport เพื่อที่จะบินกลับไปที่ลอนดอนค่ะ แน่นอนนะคะเราก็จะเข้ามาถ่ายรูปแล้วก็chilling กับโบสถ์ตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็น signature ของเมืองเรคยาวิกเชื่อว่าถ้าใครที่มาที่นี่นะคะ ไม่แวะโบสถ์นี้ถือว่ายังมาไม่ถึงค่ะ แล้วก็chilling แวะถ่ายรูปมุมโน้นมุมนั้นมุมนี้สักหน่อย แล้วก็จะเดินทางไปที่ บี เอส ไอ โดยการเดินค่ะ วันนี้ถนนหนทางดีขึ้นแล้ว เพราะว่าพายุสงบแล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องนั่งบัสหรือแท็กซี่ค่ะ
ตอนนี้เรามาถึงสนามบิน เค อี เอฟ นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัวบินไปลอนดอนกันค่ะ เจอกันที่ลอนดอน
ในที่สุดตรงนี้นะคะ เราก็มาถึงน่านฟ้าของอังกฤษนะคะ ลอนดอนแกตวิกแอร์พอร์ตค่ะ แล้วก็landing อย่างปลอดภัยมากับกัปตันเดวิด ซึ่งลงนิ่มมากเหมือนลงพรมแดงเลยค่ะ
ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เรามาถึง ลอนดอนแกตวิกแล้วนะคะ จากทริปไอซ์แลนด์นะคะ สี่ วัน สาม คืนของเราก็สมปรารถนาได้เจอแสงเหนือแล้ว แล้วก็กลับบ้านกันลอนดอน ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย.